สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพจฟาร์มดอยป่าไผ่ครับผม
เพจฟ้าได้มาไปค่ะ
ตอนนี้เพจเรากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่เลขาขิง
ค่ะสวัสดีค่ะ กล้วยหอมค่ะ
กล้วยหอมค่ะนั่นก็คือเรา
ส้มตำค่ะ
สามคนนะฮะจะขาดแค่เลขามะนาวกับเลขาส้มเนาะ
ส้มอ่ะ เลขามะนาวก็อยู่นะคะแต่เลขามะนาวเป็นคนถ่ายให้เรานะคะวันนี้
เลขามะนาวก็อยู่ โอ้ถ่ายให้อยู่ใช่ไหมโอเค
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คือเราจะแจกให้เด็กๆนะ
วันนี้เพจของเรากลับมานะคะ
ยินดีเราก็เลยกลับมาให้เพจฟาร์มดอยป่าไผ่แล้วก็ให้ แฟนเพจติดตามเรานะฮะวันนี้เราจะแจกของให้เด็กๆกินเอามารับได้เลยสุดละ โอเค มาเด็กๆทุกคนเด็กในหมู่บ้านนะครับ ไปทางโน้นนะไปทางโน้นเลยเอาเสร็จไปทางโน้นเลย เอาร้อนๆนะระวังร้อนนะลูก ระวังร้อนระวังร้อน คนละสองไม้สองไม้มาเอาไปเลย ใจเย็นร้อนร้อนร้อน ไปเลย มาสามลูกสามลูก ไป
ขอบคุณค่ะพี่ยัง
เด็กๆขอบคุณค่าขอบคุณค่าไปเลยเด็กๆนะ เด็กๆตั้งในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละฮะก็ แล้วก็ไปเล่นตามภาษาของเขาข้างหลังฮะหลังโรงเรียนนะ หลังโรงเรียนเขาไปเล่นฝั่งนู้นนะ แม่คนไหนยังไม่ได้มาเลยเฮียมอนจากให้มา เข้าแถวมาเข้าแถว
นี่ค่ะไก่ของเราเมื่อกี้อันนี้เลขาเป็นคนหมักเองนะ
มาคนไหนยังไม่ได้มาดิมาตรงนี้
ไก่บ้านๆ
มาเอาไปเลย เร็วเร็วไม่ต้องอายถ้าอายก็ไม่ได้กินแค่นั้นแหละ คนเรายังเหลือกี่คน โอเคโอเคจังสองไม้สองไม้ วันที่เสร็จแล้วไปฝั่งนู้นเลยลูก เอาสองไม้สองไม้เอาไปเลย โอเคเชี่ยเราภาษาจีนฮะ
รองเท้าผมอยู่ไหนอ่ะ
รองเท้าใส่ด้วยนะลูกไป ฝั่งนู้นเลยเชิญ ยังมีคนไหนยังไม่ได้ก็มาเลยนะลูก เฮ้ยแก้วนี่ไม่พอมา
ไปเอาแก้ว
ตอนนี้เราจะไม่พอโรงเรียนจีนเหมือนเดิมนะครับแฟนเพจทุกคนคิดถึงจังเลยอันนี้เฮียม่วงก็กำลังแบบทำไก่อยู่นะครับหมักเสร็จแล้วอันนี้คือ ตะกี้เลขาขิงหมักเสร็จแล้วนะที่บ้านนะฮะเราก็เลยขึ้นมาที่โรงเรียนจีน เดี๋ยวถ้าจัดเสร็จแล้วก็จะชวนน้องๆที่ตะกี้เราแจกลูกชิ้น ไส้กรอกพวกนี้ให้เขากินแล้วจัดเสร็จแล้วจะชวนน้องๆมากิน น้องๆก็มีเยาวชนของ หมู่บ้านนี่แหละฮะโตขึ้นมาหวังว่าทุกคนจะได้เนาะมีประโยชน์กับสังคม แล้วก็ มีตังก็ให้เขาช่วยเหลือตังเนาะ มีแรงก็ช่วยแรง มีน้ำใจ สอนให้เขามีน้ำใจนะฮะให้กับประเทศชาติของเราก็คือประเทศไทยนี่แหละนะ เรา อยู่ใน หมู่บ้านต่างจังหวัดก็อาจจะ หลายๆอย่างไม่ค่อยทางในกรุงเทพหรือว่าไม่ค่อยทางในเมืองเนาะเรามีอะไรจิตสำนึกที่ตัวเรามีแล้วก็สอนให้ลูกๆหลานๆเราได้รับสิ่งที่ดีๆอยากให้แฟนเพจติดตามพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาทำส้มตำนะคะ อันนี้คือใส่พริกเข้าไปแล้วนะ มีพริกแล้วก็ชูรสค่ะ
ก็มีแล้วนะ
อันนี้เราใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเปราะลงไปแล้วนะจ๊ะ ครกนี้เราจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ อันนี้ก็คือปลาร้าค่ะ ความนัวเยอะๆ ยั่วๆ ปลาร้าเสร็จแล้วใช่ไหม มะนาวจ้ะ อันนี้เราทำเยอะนะคะ ใส่เยอะๆ เลย ชอบแบบเปรี้ยวๆ ดูเลยนะคะ ก็ใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใส่เส้นลงไป จริงๆ เราไม่ต้องตำนะคะทุกคน เราคนเอานะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ รอช้อนค่ะ ช้อนยังไม่มา <laughs> ใจเย็นๆ แป๊บนึง เรามาคนกัน มาดูจ้า สีสัน อันนี้คือเราตำเยอะมากเลยนะ คนให้มันเข้ากันเลยนะ เราจะไม่ตำนะคะทุกคน เราจะคนเอา ยกใส่กันดีกว่า ไม่ทันใจ
ย่างยากนะครับ พอดีทั้งตัวนี่มันย่างยากนิดนึง ไฟมันแรงนะ เราต้องแยกส่วนฮะ แยกส่วนแล้วย่างออกมาจะได้สวยๆ อร่อยเลย กลิ่นหอม มันจะหลบซ่อนอยู่ข้างในนะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าสุกแล้ว เราจะแกะออกมานะ ให้กินคนละนิดนึง ไม่เยอะ คนมันเยอะฮะ ไก่มันใหญ่เกินไป ประมาณไม่ถึงโลนึง 9 ขีดมั้ย ไก่อะนะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ นิดนึง นิดนึง มาเลยครับท่านผู้ชม แล้วเยอะๆ เยอะๆ
อันนี้ให้เฮียม่วงเลย
หวานเจี๊ยบ อันนี้ย่างเสร็จแล้วนะ ขอบคุณครับ อร่อยนะครับแฟนเพจเนาะ บ้านๆ เนาะ น่าสาวๆ เยอะ
เอาละ เอาละ เอาไก่เหรอ ตั้งตัว
อยู่ในที่เดิมๆ ที่มีแค่เรา เรา เรา
โยกจ้ะโยก โยกจ้ะโยก โอเค เฮ้ย อร่อยไหม
มาเล่นหนึ่งนะ ไปเลย